อืม
เก็บ หวานกูใช่ โอ้ ดูปลาทางเขียว โดนแล้วครับผม
อ๋อโดนอีกแล้ว
โอ้คือแหวดตัวนี้โอ้
โอ้โห
หมูดอกนี่
ไปเบิ่ง
ใหญ่กว่าเหลี่ยมน้อยหนึ่ง
โอ้ยตาย
โอ้นี่ตัวสวยเลยวะ
อ้าวโดนคู่ครับ
โอ
ไหนล่ะ
้ โอ้
ใส่เงาเยอะของกู
โอ้จอกเลยวะ
คัดใต้เนาะตัวนั้น
กูไหลเลยใช่ ไม่สิพ่อ10 โตเลยกู มึงของอะไรสองโต
ของกูมันเน้นปริมาณ
ต้องชิม
เน้นขนาดว่าเน้นปริมาณ
กูต้องหนีโดนเลยครับ เอ้าเรียบร้อยกู ไปนี่ บอกพี่น้อง โอ้โห โอ้โห นี่ใช่ใช่ใช่ โอ้
โอ้สุดยอด
เขาก็ว่าเขาว่าเนี่ยโว้ย
บ่ ได้มัดบ่หันมันเด่นขาด บ่หันปากขาดนี่
เอาโดน
เอาละครับโอ้ยคือตึงๆวะ นี่คือตึงๆวะ
ตัวใหญ่ตัวใหญ่
มันดิ้นแห้งบ่หันปากขาดวะ
อื้อหือ ใช้สวยๆเรียบร้อยอื้อ้หือ
มากเฮ ย ขาดแล้วกูใช่ ถือของแล้วใจกู ป๊อปป๊อปเป็นป๊อปป๊อป ป๊อปป๊อป นี่วะ บอกว่าเราไม่เคยดู ที่ว่าคุณ คนขาดไปเลย อีกแล้วกูใช่ เหยี่ยมเที่ย
ขอใหม่ขออย่างที่ตึก
นี่มัน
ก็สูบแล้ว
อย่างข้างนี้
เอาใจ ออกเยี่ยมยันหรือวะ
เดี๋ยวข้างหลังสิ
เป็นประตูมัน
เรื่องหลายๆเลย
ไปวะ
เอาเลี้ยงวะ
ถูไงวะ ประตูหรือเปล่าวะกลางๆ
นี่ไปทางไหน
โดนแล้ว
เอาโดนอีกแล้ว
ดึงได้ไหมใช่ ดอกนี้ไหม
ผีมือหกสัน
เออ ลืมเปิดเบรกว่ะ มวนเลย
โอ้ ตัวงามอีกแล้ว
โอ้ใช
โอ้ย่ อุ้ย
อ่อนไม่ใช่ เป็นของกูแล้วปลาแถวนี้ สัมปทานหมดแล้ว กินว่านปลาโดว่าแม่น ที่ไปเป็นปลาโด
ขึ้นไงเนาะ
กินว่ามันปลาโด
ว่ามันปลาดู
ที่ไปกับเป็นปลาสู
แต่ยังว่าเห็นมันขึ้นเบิดตัวแล้วมึงนี่เนี่ย
กินแม่งเมาเปล่านี่ ตายแค่นี้ เนี่ย
อันนี้ปลาโดกัดปาก
มันขึ้นกินแม่งเมาหรือเปล่าไอ้แก
แม่แม่
เนาะ ผมเพิ่งสังเกตเลย
กินแมงน้ำกินปลา ตกปุ๊บกัดเลย
เป็นไงล่ะครับเป็นไงล่ะครับ ได้อยู่ได้อยู่ตัวนี้
ใหญ่บ่โอ้ย ใส่งามๆอีกแล้ว
อ้วนตืบอ้วนตืบ โอ้มีของแล้วกูมันใช่
ต่อกัดต่อปล่อยเถอะวะ ท่านวัดเดี๋ยว ตึกอยู่ได้เนาะ
วู้ เอาไปเยอะหมดแล้ว ได้ไม่ต้องไม่ไม่ต้องไม่
โอ้ นี่เดืองามๆเลยว่ะ
ไม่
จังเบอ โอ้
ไม่ต้องไม่ครับผมไม่ต้องไม่ ตามไปของ อยู่ได้แล้ว อยู่ได้แล้วได้
กัดซื่อๆกัดไม่ถึง
มาที่สามจะโดนไหม วางไม่ได้เลย เต็มหมดเลย
มันตีไปถือกูมันก็กัดเลย
มันตอดตุ๊บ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 น้ำกัดตุ๊บตุ๊บตุ๊บเลยอ๋อ
ไม่วะ งานงอด
หมายแตก
ไม่
ดึง
ดึงแห้งๆมันขาด
ดึงรถ
ดึงตุ๊บตุ๊บตุ๊บมา
ตะขอนิดหน่อยหนึง
ดูว่า
เว้ย เลือกเกือบกันหน่อย
เอาหาเต้ หา
พอ
ทางนี้
เอาสองข้างละดีแล้ว กูเป็นข้างเดียว
เดี๋ยวมันก็เหลือทางเดียวนิดหน่อย
ข้างเดียวยังไม่ของ หลายข้างมันของ เออซ้ำเฮ้ย เจ็บเลย
ว่าถือ
<laughs> เจ็บเลย
รถไฟกัดถือหักวะ
เอาละไม่สู้กันกูครับ เอาโอกาสแก้ตัว
การยิงใช่ไหม
ลงเลยเหรอ เอาลงเลยเหรอ
กู อ้วนมุนประสานหันกูเอาลงเล็กเถอะ
ลงข้างล่าง ไม่เลยอีก
เดี๋ยวสวยนี้เดี๋ยวเห็น
เดี๋ยวมันจะมีอันเดียว
ตึ๊บ ตึ๊บ ตึ๊บตามมา
เอ๊ะ มาเลย
อืม
นี่ดิข้างหลัง ปลาผมปลาผม นี่ปลาผม ดินดีจัง บ่อนนี่ โอ้มันกัดอีหยังป้องปอด
หมด
ไป
ดี
ไป ไป นี่ดีหลายอยู่ว่ะไม่งั้นใครจะลังอยู่เทิงว่ะ ไป ไปไป ไปอยู่เทิง
เกี่ยวไปทางไหน
อืม
กัดด่วน
หนีหรอวะ
กูหลงจักแล้ววะ เก่งเห็นปลามันหลายโต ถ้าอย่างนี้เราคุม ดูสุด มันก็เนี่ย
โอ้ยหอดว่ะ ไปทางไหนวะ
ยังพันเขามากำลังตอน
อ้าวกินไก่เราใช่ไหมแม่
เอา โดน
เออเบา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  บ่ ได้นั่นไป
พอมันวนมามันก็มากัดพี่ตัว
กัดตัวอยู่นี่ใช่ตะไหน
อืม
อยู่ทางล่างนี่มันกลัว
มันบ่ทันกิน
โอ้สองทางกะที ประสูตรเนาะ โอ้ แกคนดัง
เอาท่าแล้วมันบ่
ฮะ
เอาท่าแล้วมันบ่
เอ้ย แม่
อ๋ออย่าว่าถืออีกเลย ใช้ของอยู่เลย
เกินไปใช่
ดึงตึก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 ลงกัน
เกินไปใช่เกินไป กูห่างโดนเลยครับ สามตัวรวดกู ก็โดนเลย
ตึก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 อยู่เลย
ตรงนี้
ตำไม่เปล่า
มันจะเตรียมตัววัดกันเลย
โอ้โดดกัดเบิดโชเลย ตีไหมแม่
เดี๋ยวมันกัดอีกวะ
กัดเลยนะ
มันกัดอยู่นั่น มันนำมา
ตีตีมันกัดบ่ถือ
เรียบร้อย
เรียบร้อย <laughs> โอ้
เก็บกินเก็บกินน้ำดาก
มันบ่แม่นตัวนี้ตัวมันโดดมาหันนี่
เนี่ย ว่าไปอีก
โอ้มันโดดไกลกว่านี้
เป็นไงน้ำหนึ่งครับผมมันนี่ ตัว20บ่ที่เชี่ยว่านมันนี่รุด ใกล้สิพอ20เลย
ครับผลงานปลากระสูบวันนี้ครับ น่าจะประมาณ30 กว่าตัว ใส่สวยๆครับ